สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีบรรยากาศยามสายสายนะคะ ของวันแห่งานนะคะ วันที่ 12 พฤศจิกายนนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอพังโคนนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้ ก็ ได้เวลาพักค่ะ หลังจากที่เซ่นไหว้พระครูประกรรมเสร็จ ซึ่ง สัญญาณไม่มีอีกแล้วค่ะ ทุกท่านที่นี่ไลฟ์ไม่ได้อีกแล้วนะคะ ของเราไม่รู้เป็นยังไง วันทูคอก็หาย True Move ก็ไม่มีนะคะ ก็เลยอ่ะเก็บคลิปบรรยากาศนะคะ ตอนนี้คุณปู่ก็กับลุงสวไม่อยู่นะคะ เอารถ ไปซ่อมอยู่นะคะ ทุกท่านเพราะว่าหลังจากที่เราแห่เสร็จเนาะเราก็ต้องเดินทางไกล ประมาณไม่ใช่จะเกือบ 400 กิโลนะคะนี่จากนี้ไป ที่บ้านของเราเนาะ ก็เพื่อความปลอดภัยก็เลยเอาไปเข้าอู่ก่อนนะคะ ทุกท่านซ่อมก่อน ทุกท่านมีใครเห็นไพรสอนไหมคะ ไพรสอนเราหนีไปพักผ่อนตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวดูค่ะ เมื่อคืนนี้มาแบบตอนมืดๆเนาะยังมองอะไรไม่เห็นนะคะนี่อันนี้ยามสายแล้ว สว่างแดดจ้ามากเลยวันนี้ ดูค่ะ นี่เป็นบริเวณ ของวัด กว้างขวางมาก โอ้ยทำไมเขามีแบบรีสอร์ทหรือบ้านพัก แต่เขาบอกว่าเป็นที่วัดน่าจะเป็นบ้านพักเนาะทั้งนั้นเนาะ อาจจะเป็นบ้านพักของญาติธรรม สายบุญจ้ะ ได้อยู่จ้ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ เนี่ยเมื่อคืน ก็เนี่ย อาบน้ำมาตรงนี้ค่ะเมื่อคืนมืดๆไม่รู้ว่าน้ำใสหรือไม่ใสอาบก่อน ว่ามาถึงนี่3 ทุ่มนะคะ นู่น ตักอาบเลยค่ะ ก็โอเคค่ะ น้ำสระ นี่ตอนนี้เราก็เตรียมการแล้วค่ะ ผูกเปลละ รอ พักกลางวัน เดี๋ยวไปหาสองหนุ่มก่อน พ่อเสกน่าจะผูกตรงนี้นะคะเมื่อคืนนี้ ไปผูกตรงนี้ โอ้มีแต่น้ำเลย พี่ขวัญเมื่อคืนนอนตรงนู้นต้นมะม่วงค่ะ ส่วนกลางวันนี้ก็คือ ย้าย แล้วก็งานนี้ไม่ใช่มีแค่ พ่อเสกกับขวัญเมืองนะคะ ยังมี นู่น ทีมบ้านสามทองเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพิ่งรู้วันนี้แหละค่ะ เนี่ย เมื่อเช้าเราก็เส้นทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าทีมนู้นเพิ่งมาถึงเพราะว่าเจ้าภาพ ไม่ได้แจ้งเลยว่า มีช้างทีมอื่นด้วย เราก็เข้าใจว่ามีแค่สองเชือกนะคะ ความจริงแล้ว มีทีมนู้นมาด้วยโอ้นี่เขามีบ้านพักแบบ ริมน้ำเลยทุกท่านโอ้ ดีมากเลย มีที่พักริมน้ำนู่นค่ะ ส่วนทีมนู้นอยู่ทางนู้นนะคะ พ่อเสกก็ อยู่ในร่มยังสบายใจค่ะ อันนี้ก็คุณปู่ เพิ่ง ไป ซ่อมรถอยู่ หิวแล้วหิวแล้วเดินมาแล้วค่ะเดินมาแล้ว พ่อเสกของเรา เดินตรงมาแล้ว มาขอหญ้าแล้วขอหญ้าแล้ว โอ้ยลืมเอาขาตั้งกล้องมา นะเดี๋ยวเราขออนุญาต โยนหญ้าให้กับพ่อเสกก่อนนะคะ กับพี่ขวัญพอดีนี่ทางนี้ก็มีต้นกล้วย ไว้ให้นะคะ หาต้นกล้วยก่อนโยนต้นกล้วยก่อนต้นกล้วยก็มีแต่ต้นใหญ่ๆวันนี้ มีดก็ไม่ได้เอามา ว่าจะมาถ่ายคลิปให้ชมเฉยๆได้ ครับ ขวัญขอแล้วครับ อ่ะขวัญ ดึง โอ้ ก็ติดคอเหมือนกันครับ ซิมไปก่อน ทีมนู้นก็น่าจะกำลังทำการ เซ่นไหว้พระครูประกรรมอยู่นะคะ โอ้โหดึงไส้ในกินเลยค่ะ ของกลมปักเลยวันนี้ อ่ะ ซิมคนละต้นไปก่อน ก็จะประมาณนี้นะคะบรรยากาศ ยามสายๆ แล้วตอนนี้ไพรสอนเราไม่รู้ไปนอนตรงไหนทุกท่านเดี๋ยว ไปตามหาก่อน
มีสี่ตัวบ่ครับ
สี่จ้ะทางผุนเพิ่นมาเทื่อหลัง อีกสอง ใกล้กันล่ะแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามาผู้ใดมานำนะมันคนละทีมนะ <laughs> อย่าใกล้เด้อจ้ะ เบิ่งได้จะอยู่หม้องนี้ก็ได้ <laughs> มันบ่ตื่นดอก <laughs> หาย หายลงโซโอ้หายพลายสอนนะคะ อันนี้อะไรนี่ มุ้งไข่ คือ คุณปู่กับลุงสวก็คือเอาอุปกรณ์ลงเผื่อว่า รถซ่อมแบบเสร็จไม่ทันนะคะ ก็เอาแยง ชุดเนาะอุปกรณ์ทุกอย่างลงรถไว้นะคะ รถก็ไปซ่อมไป ถ้าแบบว่าเราถึงเวลาแห่ก็มาแห่ก่อน แห่งานเสร็จก็จอดรถไว้ที่อู่ ช่างก็ซ่อมไป ถ้ามันซ่อมแล้วเสร็จง่ายคุณปู่อาจจะเอากลับมาแต่ถ้า มันต้องซ่อมอะไรเยอะแยะมากมายก็น่าจะจอดที่อู่ครับวันนี้ให้เขาซ่อม เนาะกว่าจะถึงเวลาแห่ก็คง เสร็จพอดีเฮ้ย ยังไม่เห็นค่ะ ผูกเปลตรงไหนเนาะ ตรงนู้นบ่ไม่มีนะคะเนี่ย เมื่อคืนเราก็ตั้งห้านหมอลำกันตรงนี้ค่ะ ตั้งห้านหมอลำตรงนี้ อาบน้ำตรงนี้ พี่ขวัญนอนตรงนี้ นี่ทางนู้นก็ไม่มีที่ผูกเปลนะคะ นี่ข้างนี้ ผูกข้างนี้ไหม ก็มีนะคะ เห็นแต่เปลผูกทางนู้น อ้อมรถละ โอ้เย็นเย็นสบายนะคะโอ้นี่ เห็นแวบๆครับเชือก
สิแห่จักโมงเพิ่นได้บอกอยู่บ่
บ่ฮู้เลยจ้ะสิบายพุ่นละ
ไม่ใจคนสิแจ้งเนาะ
แม่น โอ้ โอ้ยเขาไม่ค่อยเห็นแก่ตัวเท่าไหร่เลยค่ะดู เขาได้ที่นอนคนเดียวสบายดูอ่ะ สนิท ขอเสียง ทำท่า หลับหรือไม่หลับ
เพราะคนกวน
เฮ้ยกดน้อยนี่เอ้าทักทายหน่อยครับ เย็นดีไหมตรงนี้ก็เย็นอยู่เลยนี่ เนาะ โอ้แต่ว่าผูกได้คนเดียวเนาะแหม ไอเราหาที่ผูกเปลไม่มีเลย มันก็มีต้นไม้เยอะอยู่นะคะแต่ว่าต้นมัน ค่อนข้างจะห่างกันมันผูกเปลแล้วตรงนั้นก็นู่นควานพาไปผูก มดแดงเต็มเลยไม่รู้จะนอนได้หรือเปล่านั่นมาให้ไพศาลไปผูกเปลให้หน่อยเขาก็ไม่ไปผูกให้ นู่น นอนส่วนตัวแม่สบาย ปู่โทรมาไหม ปู่ไม่โทรมาเลย ว่าจะโทรไปถามเขาว่ารถเขา เป็นยังไงซ่อมได้ไหมหรือว่าต้องจอดซ่อมนาน ก็บุ๋มไม่รับสาย นะเดี๋ยวเราให้ไพศาลเขา นอนพักผ่อน เต็มที่นะคะกลางคืนมันจะต้องขับรถแบบยาวๆประมาณไม่ใช่เกือบ400ใช่ไหม ให้ไพศาลเขาพักผ่อนไปนะคะส่วนเรา โน่นค่ะไปดูก่อน ว่าเปลเรา ผูกแบบ ไม่ใช่มืออาชีพเหมือนไพศาลน่ะ ไพศาลเขาจะมืออาชีพในการผูกเปลผูกเชือก ที่สำคัญน่ะ มันจะมีมดแดงด้วยค่ะทุกท่านเดี๋ยวไปดู พกกระป๋องแป้งมาด้วยค่ะบอกไปโรย ไม่ให้มดแดงมันขึ้น เดี๋ยว ก่อนแห่ก็อาบน้ำอีกรอบนะนี่ น่าจะสดชื่นอยู่ นี่ก็ชมคลิปแล้วกันนะคะ ไลฟ์สดไม่ได้ก็ชมคลิปกันดูอ่ะนี่เฮ้ยมดแดงมดแดงเกาะแข้งเกาะขาเลย โรยแป้งก่อน ไม่ได้ขอหวยนะคะนี่โรยไว้อย่าให้มดแดงมันมา ที่ของเราก็โอเคแล้วนะคะ โอ้เย็นแน่นอน ถ้าแดดไม่มาส่องก่อน สำหรับคลิปนี้ก็นะคะ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ มาแห่ด้วยกันนะคะช่วงบ่ายนะคะอำเภอพังโคนเด้อชื่อวัดอะไรจำไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้ถามเขาเลยเมื่อกี้ลืมถามเขาว่า ชื่อบ้านอะไรวัดอะไร แต่ว่าอยู่แถวแถวอำเภอเลยนะอยู่ไม่ไกลอำเภอนะคะอ่ะ ฝากติดตามจ้าเจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ ถ้าตอนแห่ไลฟ์ได้ก็จะไลฟ์ให้ชมนะคะถ้าไม่ได้ก็ เนี่ยแหละค่ะเก็บเป็นคลิปแบบนี้นะคะนะสวัสดีค่ะ